ยกที่หนึ่งครับ ก็จะชก ยกละ 2 นาทีครับพัก2
Round one ยกที่หนึ่ง
นาทีครับ3 ยก ลุยก่อนเลยครับพลอยจันทร์ กำลังห้าวเลยครับแม่ต่อยหมัดสาดแข้งดุดันเหลือเกินครับ กัจจังล็อกคอครับพลอยจันทร์ขวางหน้าตีเข่าตีเข่าครับตีเข่าครับ กัจจังต้องกดเอาไว้ก่อนครับ แม่พลอยจันทร์นี่ก็มาหลากหลายรูปแบบ ขยับเดินครับกัจจัง พยายามจะต่อยหมัดครับ พลอยจันทร์ขวางหน้าครับ ขวางหน้าตีเข่า ขยับเข้าไป ขยับเข้าไปครับพยายามเตะขาครับ เตะซ้ายครับ ขยับเข้าไป พยายามจะเตะซ้ายครับพลอยจันทร์ กระจังเตะขวา พลอยจันทร์ต่อยครับ ทีบครับต่อยหมัด ศอกของกระจัง ศอกครับมาแล้วครับ โอ้แลกกันสนุกกดคอลงมา กดคอมาแม่กดได้แต่ยังตีไม่ถนัดครับ ทางด้านกระจัง แม่ถือว่าเป็นยกที่ออกอาวุธกัน เปิดเกมกันเร็วครับตั้งแต่ยกแรกเลยครับ พยายามจะบวกหมัดครับกระจัง พลอยจันทร์ก็มีโต้เหมือนกันครับกลัวที่ไหนล่ะ พยายามต่อยหมัดครับ วงในกดคอมา กดมายังตีไม่ได้ หมดยกที่หนึ่งครับ
End of round one.
ยกแรก เนี่ยถือว่าออกอาวุธกันสนุกเลยนะครับ
Round two ยกที่สอง
ยกสองมามันกันต่อ แข้งซ้ายครับซ้ายครับ ขยับเข้าไป ยกนี้นี่กระจังดูเหมือนว่าจะ เปิดเกมเร่งเกมเร็วขึ้นนะครับ เอาละครับบวกหมัดครับ ต่างฝ่ายต่างโดนครับโอ้โหอุตลุดครับยกนี้ใช้คำว่าอุตลุดครับเพราะว่าแลกอาวุธกันนัวเนียไปหมดแล้วครับวงในขวางหน้าครับกระจังกดคอมาตีครับเสียบเข่าครับพลอยจันทร์เสียบโต้ ไม่มีใครยอมใครอยู่แล้วครับ พยายามจะง้างอ่ะง้างง้างง้างแต่ยังไม่ออกต่อยหมัดครับกระจัง พลอยจันทร์ขวางขวางแต่ยังตีไม่ค่อยถนัด ขยับเข้าไปครับ ขยับต่อ ขยับ ต่อยหมัดครับ แข้งซ้าย พยายามจะเข่าลอยสองชั้นครับเข้าไปขวาครับขวาตีข้างหลังเลยครับแม่จังหวะนี้ไปเสียเหลี่ยมครับทางนั้นกัจจัง แต่ว่ายัง ขยับเดินแข้งขวาของพลอยจันทร์ครับหมัด โต้ขึ้นไปครับกัจจัง ขยับเข้าไปเตะซ้ายครับโอ้โหสวยครับแข้งนี้เข่าขึ้นมาครับวงในตี ต่างฝ่ายต่างตีครับต่างฝ่ายต่างตี โอ้โหสมกับเป็นอีกหนึ่งคู่เอกแล้วครับสำหรับคู่นี้ สนุกจริงๆครับ ขยับเข้าไป จะจระเข้ฟาดหางครับโอ้โหทายากก็มา ขยับเข้าไปกระโดดเตะซะเลยครับไม่โดน วงในครับตีครับตีเข้าไปตีเข้าไป ตีเข้าไปครับ ช่วงปลายยกที่2แล้วครับ ดูว่าปลายยกจะมีอีกสักชุดไหมก่อนหมดยกมีไหมฮะ มีไหมครับซ้ายของพลอยจันทร์ครับโอ้โห เตะแล้วหมดยกพอดีครับแข้งนี้สุดท้ายเนี่ยแหละครับ
Third and final round ยกสุดท้ายนะครับ
กัจจังไฟ เทคมุมแดงครับพลอยจันทร์ศิษย์นายกดำมุมน้ำเงิน ลุยต่อครับ2 นาทีสุดท้าย พลอยจันทร์ขยับเดินครับ ถีบครับเจอแข้งของกัจจัง พลอยจันทร์ขยับเตะซ้ายหลุดต่อยหมัดครับเจอดักแทงครับกัจจังกดแขนเอาไว้ล็อกเอาไว้ล็อกเอาไว้แล้วก็ป้องกันตัวตีไม่ได้ ขยับครับขยับเตะซ้ายครับซ้ายอีกทีต่อยมาตามครับโอ้ชุดนี้สวยครับพลอยจันทร์ โอ้แกมาเป็นชุดครับ เอาละฮะกัจจัง รอจังหวะตั้งรับจะทำอะไรครับจะทำอะไรครับ <laughs> ถ้ายากไปหน่อย จังหวะนี้วงในครับ ตีเข่าครับ แล้วก็แม่จังหวะสุดท้ายนี่ มันก็ยังไม่ชัดนะครับกรรมการแยกออกมา โอ้โหไม่มียอมกันจริงๆครับคู่นี้ พลอยจันทร์ขยับเข้าไป ขยับเข้าไปทีบครับ กัจจังตั้งรับ วงในครับ พลอยจันทร์เด้งตีเด้งตี เด้งตี เอายังไงครับกัจจัง ยังไม่ชัดเท่าไหร่ ขยับเข้าไปครับ ขยับ เตะซ้ายเตะซ้ายครับ เตะซ้ายครับ ดูครับซ้ายอีกทีแม่ยกนี้พลอยจันทร์ขยันนะครับ ขยันครับเตะซ้ายอีกแล้วครับกัจจังโต้ขึ้นมาแล้วก็วนออกไป พยายามจะคุมเกมครับทางด้านกัจจังพลอยจันทร์ไม่สนครับชุยต่อครับพยายามจะตีเข่า ตีเข่าตีเข่าครับตีหนักตีเบาตีไว้ก่อน เข้าสู่ช่วงปลายยกสุดท้ายแล้วครับ ขยับเข้าไป ขยับครับเจอแข้งของกัจจังครับแหมแข้งนี้ดักสวยเลย ซ้ายของพลอยจันทร์เหมือนกันครับแล้วก็หมดยกสุดท้ายครับ
End of fight. Ladies and gentlemen, after 3 rounds of female co-main event action, all three judges have scored this bout in favor of your winner in the blue corner, Ploychan.